สวัสดีครับนักเรียน นี่ครูเมธาชมสุวรรณ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพหนึ่ง หน่วยการเรียนรู้โครงสร้างอะตอม เรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอน ตัวชี้วัดนะครับ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับระบบหมู่ ระบบคาบของธาตุ เออซึ่งคือรอบนี้มันจะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ย มันเอามาหาหมู่และคาบได้อย่างไรนะครับ คราวนี้ก่อนอื่นครูให้รู้จักคำศัพท์คำแรกก่อน valence electron valence electron คือคำว่า valence electron มันจะมีความหมายว่าเป็นอิเล็กตรอนวงนอกให้จำง่ายๆเขาเรียกว่าอิเล็กตรอนวงนอก ซึ่งในที่นี้ที่ครูลองไปหามาว่าความหมายของมันเนี่ย มันก็จะมีเช่น อิเล็กตรอนในอะตอมที่สามารถมีส่วนร่วมในการสร้างพันธะเคมีได้เนี่ย ก็เป็นหนึ่งหนึ่งนิยามของมัน นะครับสำหรับธาตุหมู่หลักเวเลนซ์อิเล็กตรอนจะเป็นอิเล็กตรอนในวงนอกสุดเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ ธาตุหมู่เดียวกันมีจำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากันทั้งหมู่ จำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอนจะตรงกับเลขหมู่ของธาตุกลุ่ม representative นะครับยกเว้นฮีเลียม ระดับชั้นพลังงานบอกคาบของธาตุ ถ้าพลังงานเท่ากันแปลว่าอยู่คาบเดียวกัน ซึ่งรายละเอียดวันนี้ที่เราจะเรียนเราจะเรียนในส่วนของสีเหลืองครับ ส่วนหัวข้อแรกนั้นเดี๋ยวเราจะไปเรียนตอนเกี่ยวกับพันธะเคมี อย่างที่บอกครับว่าสำหรับธาตุหมู่หลักเวเลนซ์อิเล็กตรอนจะเป็นอิเล็กตรอนในวงนอกสุด คือสมมุติเวลาเราเขียนสัญลักษณ์ธาตุขึ้นมาสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุเป็นอย่างนี้ แล้วเขาบอกว่า P จำนวนเลขอะตอมหรือจำนวนโปรตอนตรงนี้จำได้ไหม P E N คือตัว P เลขคิดไม่ออกบอกไม่ถูกรู้จำนวนโปรตอนดูจากเลขล่าง คราวนี้ด้วยความที่ ธาตุตัวนี้ทั้งสามตัวเลยไม่มีประจุแปลว่าจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับจำนวนโปรตอนถูกไหมครับและนั่นและนี่คือจะเป็นลักษณะที่เราจะเห็นตลอดในการเรียนคาบนี้นะคือเราจะรู้จำนวนอิเล็กตรอนจากเลขล่างได้เลยทันทีเพราะมันไม่ได้มีประจุในการบอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ คราวนี้ข้างล่างเนี่ยบอกว่ามีสามสีดำตรงกลาง เป็นนิวเคลียสซึ่งโปรตอนและนิวตรอนอยู่เราจะไม่ได้ใช้ในคาบนี้เลยแต่เราใช้เม็ดรอบๆที่เป็นสีๆนะครับ คราวนี้ในเรื่องของเวเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยเขาบอกแล้วว่าเป็นวงนอกสุดใช่ไหมเวเลนซ์อิเล็กตรอนของ Li ลิเธียมวงนอกสุด มีหนึ่ง เวเลนซ์อิเล็กตรอนของไนโตรเจน มีห้า เวเลนซ์เวเลนซ์อิเล็กตรอนของโพแทสเซียมมีหนึ่งเหมือนกันครับ ดูวงนอกสุดเห็นไหมนี่วงวงในสุดอันนี้เป็นนิวเคลียสวงที่หนึ่งวงที่สองอันนี้ก็มีหนึ่งวงสองวงสามวงสี่วง วงนอกสุดเป็นวงที่สี่อย่างนี้ครับ คราวนี้ธาตุหมู่เดียวกัน จะมีจำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากันทั้งหมู่ เราดูนี้ครับ ลิเธียม โซเดียม โพแทสเซียม จากข้อจากหน้าเมื่อกี้ ลิเธียมมันมีอยู่สามไอ้เม็ดกลมๆเนี่ยมันก็เลยมีอยู่สาม แต่เผอิญว่าวงนอกสุดอะเวเลนซ์อิเล็กตรอนหมายถึงอิเล็กตรอนวงนอกถูกไหม วงนอกสุดมีหนึ่ง พอไปโซเดียม จำนวนวงมันเพิ่มแต่วงนอกสุดมันก็ยังคงเป็นหนึ่ง พอไปโพแทสเซียม มันมีวงหนึ่งสองสามสี่วงแต่วงนอกสุดก็ยังคงเป็นหนึ่งครับเห็นไหมรอบวงนอกสุดมันไม่มีอิเล็กตรอนตัวอื่นเลยมันมีแค่หนึ่ง เพราะนั่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าธาตุกลุ่มนี้มันเป็นธาตุหมู่หนึ่ง เห็นไหมครับ ลิเธียมโซเดียมโพแทสเซียมมันอยู่หมู่หนึ่งเลขจำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนมันเลยเท่ากับหนึ่งเหมือนกันหมดเลยทั้งสามตัวครับ เพราะฉะนั้นธาตุทั้งสามนี้ก็เลยต้องบอกว่าอยู่หมู่หนึ่งทั้งสามตัวเลย ถ้าเป็นธาตุหมู่อื่นเวเลนซ์อิเล็กตรอนก็จะเท่ากัน ตามเลขหมู่เลยนะครับ เดี๋ยว ลองดูตัวอย่างอื่นไปเรื่อยๆนี่ครับ C N O จำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอนจะตรงกับเลขหมู่ จำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอนจะตรงกับเลขหมู่ของธาตุ representative ย้ำ เฉพาะกับธาตุ representative นะ ถ้าเกิดไปพูดถึง transition จะใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็สีแดงๆยกเว้นฮีเลียมเดี๋ยวครูจะอธิบายในภายหลังว่าทำไมมันถึงต้องยกเว้นไว้ตัวเดียว มาดูตัว C ครับ ตัว C มีอิเล็กตรอนกี่ตัว หก ตัว N เจ็ด ตัว O แปด ครับเพราะฉะนั้นเวลาเขียนตัว C จะได้ดังนี้ เห็นไหม พอเขียนตัว N จะได้ดังนี้ พอเขียนตัว O จะได้ดังนี้ เรารู้ทันทีว่าตัว C อยู่หมู่อะไรครับ คือถ้าใครเปิดตารางธาตุก็จะรู้ว่าคาร์บอนมันอยู่หมู่สี่ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาตอนเราเขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนแล้วเราจะพบว่าเออ C นะ วงในมันจะเป็นสองวงนอกมันจะเป็นสี่เราก็เลยรู้ทันทีว่าอ๋อวงนอกเนี่ยนะ มันบอกจำนวนเลขมันบอกเลขหมู่ จำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอนวงนอกเนี่ยอิเล็กตรอนวงนอกเนี่ยบอกเลขหมู่ของธาตุนั้น เราก็เลยรู้ทันทีว่าเนี่ยคาร์บอนเนี่ยอยู่หมู่สี่ ไนโตรเจน มีวงมีวาเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นห้าจึงอยู่หมู่ห้า ออกซิเจน มีอิเล็กตรอนวงนอกเป็นหกจึงอยู่หมู่หกครับ ง่ายๆถูกไหม คราวนี้เรามาดูฮีเลียมกันทำไมฮีเลียมมันถึงไม่ใช่ ฮีเลียมมีอิเล็กตรอนเท่าไหร่ครับ สองถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาเขียนครูเขียนแค่นั้นแปลว่าวงนอกของมัน มีสองคือวงวงนอกสุดมันก็คือวงแรกวงแรกวงในสุดของของตัวอื่นครับมีแค่สอง แต่ทุกคนครูถามทุกคนว่าฮีเลียมอยู่หมู่อะไร ลองเปิดตารางธาตุครับอยู่หมู่อะไรฮีเลียม หมู่แปดถูกไหม อ้าวแล้วไหนครูบอกว่า จำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนน่าจะเท่ากับเลขหมู่ ตัวนี้ขอยกเว้นครับ ขอยกเว้นแค่ตัวเดียว ให้ฮีเลียมอยู่หมู่แปดไป โอเคนะ คราวนี้ อีกอันหนึ่งคือเรื่องของระดับชั้นพลังงาน ระดับชั้นพลังงานจะบอกคาบ ว่าธาตุตัวนี้จะอยู่บนคาบอะไร อยู่บนคาบอะไรนะครับ เช่น อันนี้ลิเธียมโซเดียมโพแทสเซียม เป็นธาตุหมู่ หนึ่งหมดเลย เห็นไหมครับ สีชมพูที่ครู mark ไว้นั่นคือเวเลนซ์อิเล็กตรอน เวเลนซ์อิเล็กตรอนมีหนึ่งหมดเลย เพราะฉะนั้นพวกนี้อยู่หมู่หนึ่ง แต่ขนาดวงมันไม่เท่ากันเห็นไหม อันอันแรกมี สองวง ก็เลยอยู่คาบสอง อันที่สองมี สามวงอยู่คาบสาม อันที่สี่ อันที่สามมีสี่วงก็เลยอยู่คาบสี่ครับ ถ้าใครลองเปิดตารางธาตุเปรียบเทียบก็จะพบว่ามันเรียงตามนั้นพอดี หมู่หนึ่ง เวเลนซ์อิเล็กตรอนมีอันเดียวหมู่หนึ่งคาบสี่ โพแทสเซียม ถูกไหม ลองดูในตารางธาตุเสริมด้วยนะครับ คราวนี้ ถ้าอันถ้าอันไหนมีระดับชั้นพลังงานเท่ากัน ก็แปลว่ามันอยู่คาบเดียวกันครับ อย่างรูปนี้เป็นต้น C อยู่หมู่ คาร์บอนอยู่หมู่สี่ ไนโตรเจนอยู่หมู่ห้า O อยู่หมู่หก และทั้งหมดนี้อยู่คาบ สองครับ เพราะมันมีสองวงเท่ากันทุกตัวเลย วงเนี้ยที่เราเห็นเนี่ย สองมีแค่สองวง แต่เม็ดรอบๆมันมีไม่เท่ากัน มันก็เลยบอกว่าอยู่คาบเดียวกัน ถ้าเม็ดมันเท่ากันมันอยู่หมู่เดียวกัน ถ้าวงมันเท่ากันมันอยู่คาบเดียวกัน ถ้าทั้งเม็ดทั้งวงมันเท่ากันแปลว่ามันเป็นตัวเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าถ้าเม็ดมันเท่ากันคือแบบสี่ข้างนอกสี่วงก็มีสองวงมันคือคาร์บอนตัวเดียวกันเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปดูนี้ จำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอนนะจำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอนอิเล็กตรอนวงนอก อิเล็กตรอนวงนอกสุด นับดีๆ ได้เท่าไหร่เป็นเลขหมู่ ระดับพลังงานบอกคาบ ระดับพลังงานคืออิเล็กตรอนมันมีกี่ชั้นที่เราเห็นเป็นวงวงใหญ่ๆมีกี่วงนั่นคือบอกจำนวนคาบนะครับ ซึ่งจากตัวอย่างนี้ อิเล็กตรอนจำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนคือ หนึ่ง คืออยู่หมู่หนึ่ง จำนวนระดับพลังงานมี สี่ ก็เลยอยู่คาบสี่ ก็คือโพแทสเซียมนั่นแหละ นะครับ เดี๋ยวข้างหลังจะเจอโจทย์ที่แบบว่าให้เขียนเวเลนซ์อิเล็กตรอนให้แล้วเดี๋ยวให้หาว่าธาตุอะไรก็มีนะครับ เดี๋ยวจะเราค่อยมาเจอกันในโจทย์นั้น ดูสไลด์นี้ครับ แมกนีเซียมตัวแรก ดูจากการจัดเรียงอิเล็กตรอนอยู่หมู่อะไรครับ หมู่สอง คาบ สาม เพราะข้างนอกมันมีสองเม็ด ข้างนอกมีสองเม็ด และมีทั้งหมดสามชั้น หนึ่ง สอง สาม วงใหญ่ วงวงใหญ่ โบรมีนครับ วงนอกสุดมีเท่าไหร่ หมู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หมู่เจ็ด คาบ หนึ่ง สอง สาม สี่ คาบสี่ครับ นีออน หมู่ ดูวงนอกสุดมีกี่เม็ด แปดเม็ดก็อยู่หมู่แปด คาบ สอง นะครับ อ่ะ ฟอสฟอรัสบ้าง หมู่ ห้า คาบ สามครับ หมู่ห้าคาบสาม ง่ายไหม จะเห็นว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนนั้นสามารถบอกเป็นคาบเป็นหมู่ได้เลย แค่ดูจากการจัดเรียงอิเล็กตรอนเฉยๆเท่านั้นนะ แต่ มันมีอยู่ปัญหาหนึ่ง แล้วถ้าโจทย์ของครูมันเกิดไม่ใช่ ไม่ได้วาดรูปมาให้อะ เธอจะหาหมู่คาบยังไง ตลอดมาที่เธอเห็น การจัดเรียงการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่เธอเห็น ครูวาดมาให้เสร็จ แล้วเธอก็แค่ดูรูป วงนอก เท่านั้นเท่านี้เป็นหมู่ มีกี่ชั้นเท่านั้นเท่านี้เป็นคาบ แล้วถ้าครูเขียนแค่นี้ เธอหาหมู่หาคาบเองได้หรือไม่ หายังไง นะครับ มันก็จะมีกระบวนการสิ่งที่เรียกว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนนามาถึงแล้ว จากหัวข้อเรียนมาทั้งหมดเมื่อกี้ ยังไม่ใช่ไฮไลท์ อันนี้คือไฮไลท์ครับ คราวนี้เรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอน ครูขอทำข้อตกลงอันแรกก่อน ข้อตกลงที่ว่านี่คืออันนี้ เราจะมีกล่องทั้งหมดสิบกล่อง ชุดที่หนึ่ง วางแค่กล่องเดียว ชุดที่สองวางสี่กล่องเรียงติดกันเลยนะ ชุดที่สองวางสี่กล่องเรียงติดกัน ชุดที่สามวางสี่กล่องเรียงติดกัน ชุดที่สี่วางแค่กล่องเดียว กฎก็คือ ในกล่องแต่ละอัน ใส่อิเล็กตรอนได้สองสูงสุดได้สองเท่านั้น <coughs> และต้องใส่จากซ้ายไปขวา ใส่สูงสุดได้สองจากซ้ายไปขวา ข้อนี้แมกนีเซียม คือเรารู้คำตอบอยู่แล้วแมกนีเซียมเมื่อกี้เราเฉลยไปแล้วมันอยู่หมู่คาบแล้วใช่ไหมแต่เดี๋ยวเราทำใหม่ แมกนีเซียมเนี่ย มีโปรตอน สิบสอง มีอิเล็กตรอน สิบสองเท่ากันเพราะตัวนี้ไม่มีประจุ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาสิบสองเนี่ยอิเล็กตรอนสิบสองตัวเนี่ยมาใส่กล่อง ทีละกล่อง โดยที่ ต้องใส่กล่องทางซ้ายให้เต็มก่อนแล้วค่อยไล่ไปกล่องต่อไป พูดง่ายคือมันมีสิบสองใช่ไหมเดี๋ยวครูต้องใส่ทั้งหมดเนี้ยให้ได้สิบสอง เป็นอย่างนี้ครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันมีสิบสองแล้วถูกไหม สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบสอง หก สิบสอง ใส่ได้เต็มสุดเท่านี้ซ้ายไปขวา แล้วคราวนี้ครูจะถามว่าชุดที่หนึ่ง มีอิเล็กตรอนเท่าไหร่ ขึ้นลงนับเป็นหนึ่งคือขึ้นหนึ่งลงหนึ่งนับนับเป็นนับลูกศรเป็นหนึ่งครับ ก็เป็น สอง เซตนี้มีอิเล็กตรอนเท่าไหร่ แปดนะครับ เซตนี้ครูลากครอบทั้งหมดแต่เธอเห็นอิเล็กตรอนแค่เท่าไหร่ สองถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนคือ สอง แปด สอง สอง แปด สองเห็นไหมตรงนี้มีสองตรงนี้มีแปดตรงนี้มีแค่สอง จุดสำคัญตรงนี้ เลขตัวสุดท้ายที่เธอเห็น เป็นการบอกเลขหมู่ ของแมกนีเซียมของธาตุที่เราหา และจำนวนตัวเลขที่เธอว่าที่เธอเขียนไว้ เธอเขียนสอง แปด สองมีทั้งหมดสามตัว อันนี้จะบอกคาบครับ เห็นไหมมีสอง แปดแล้วก็สองมีเลขทั้งหมดสามตัว แปลว่าอยู่คาบสาม ดังนั้นเราก็เลยตอบเราก็เลยสรุปได้ว่าแมกนีเซียมอยู่หมู่สองคาบสาม ที่สำคัญ ถ้าเธอสังเกตดีๆ เมื่อกี้ตอนที่มันโจทย์เป็นรูปที่ครูวาดเห็นไหมครับรูปนี้เดียวกันนี้เลย เส้นอันนี้ บอกระดับพลังงานภายในนะภายใน ภายใน ระดับที่หนึ่ง ระดับที่สอง ระดับที่สามเห็นไหมครับ แล้วครูก็บอกว่านับซิข้างนอกเนี่ยมันมีกี่เม็ด ถ้ามันมีมันมีกี่เม็ดก็คือเป็นตัวเลขของ เลขหมู่ เช่นเดียวกันนี้เราเห็นไหม ตรงนี้มีสองตรงนี้ก็มีสองอยู่ชั้นที่ระดับที่สามชั้นนอกสุด ตอนนี้เขาไม่เขายังมีเหลือชั้นหนึ่งที่เราไม่ได้ใช้ อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้เลขตัวสุดท้าย บอกหมู่ เห็นไหมครับมีความเหมือนมีความใกล้เคียงกันตรงไหนนะตรงนี้มีสองนะ ที่สำคัญตอนนี้มีกล่องกี่เซตหนึ่งเซตสองเซตสามเซตอีกอันหนึ่งไม่ได้ใช้ มีสามเซตเหมือนสามระดับพลังงานเห็นไหม เพราะฉะนั้นก็เลยตอบได้ว่านี่คือคาบ เห็นไหมครับมีความเกี่ยวข้องกันยังไง ยังไม่หมดแค่นั้น ถ้าเปรียบเทียบกับตารางธาตุ เอาเอากล่องเซตแรกก่อน เซตแรกมีสอง เซตที่สองมีแปด เซตที่สามมีสอง มันไปตกลงช่องอะไรครับ แมกนีเซียม เห็นไหมครับ การจัดเรียงอิเล็กตรอนสามารถบอกได้ถึงคาบหมู่ได้เลย นี่ความสำคัญของการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ อ้าว ไหนๆก็แล้ว ขอลองทดสอบหน่อยซิว่าทำได้แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดมันใส่แล้วไม่เต็มกล่องก็ไม่เป็นไร แต่มีข้อแม้ว่าต้องซ้ายไปขวา จะขึ้นจะลงก็ได้ คือเวลานักเรียนเขียนนะนักเรียนจะเขียนเป็นขีดๆก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเวลาทดอะไรเงี้ยเขียนเป็นขีดๆก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเขียนขึ้นลงแบบครูก็ได้ครับ มันมันอธิบายได้เหมือนกัน แต่จริงๆมันเป็นเรื่องของสปินถ้าเราเรียนสูงขึ้นไปมันเป็นเรื่องของสปินของอิเล็กตรอนที่ว่ามันต้องอยู่เป็นคู่ๆกัน ขึ้นต้องอยู่คู่กับลงอย่างเงี้ย แต่รายละเอียดตรงนั้นครูขอไม่พูดถึงนะครับ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง ตัวนี้มีโปรตอน สิบห้า แต่ไม่มีประจุ เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนก็เลยเป็น สิบห้า เท่ากัน เราก็จะเอา สิบห้า อิเล็กตรอนนี้มาใส่ตามช่อง แล้วเดี๋ยวทำเหมือนเมื่อกี้เลย คือเขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนว่ามันเป็นเลขอะไร พอเขียนเลขปุ๊บ ก็ค่อยรู้หมู่รู้คาบนะครับ อ่ะ สิบห้า เรามาใส่อิเล็กตรอนกัน ได้ดังนี้นะครับ พอได้ดังนี้ การจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นเท่าไหร่ สอง แปด เท่าไหร่ครับ ห้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ นับลูกศรนะ ก็ได้ สอง แปด ห้า อยากรู้หมู่ดูเลขตัวสุดท้ายเลขอะไรครับ เลขห้า ก็อยู่หมู่ห้า คาบ ในนี้มีเลขกี่ตัวเลข สามตัวเลข สอง แปด ห้า มีสามตัว เพราะฉะนั้นอยู่คาบสามครับ ถูกไหม ลองดูในตารางธาตุควบคู่กันไปด้วยนะครับ อันนี้มีอิเล็กตรอน สิบ ทำเหมือนเมื่อกี้เลย แล้วก็ใส่ลงไปในช่องให้ได้ สิบ อิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นเราจะได้การจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น สอง กับ แปด ครับ อยู่หมู่อะไร ดูเลขตัวสุดท้าย หมู่แปด อยู่คาบอะไร มันมีกี่เลข สองตัวก็คาบ สอง สุดท้ายครับ แคลเซียม ยี่สิบ ตัว เอาใส่ครับ ปรากฏว่าเต็มพอดีทุกกล่องเลย แล้วเราจะเขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนได้อย่างไร เหมือนเดิมครับ เรามองเป็นชุด ตรงนี้เป็น สอง ตรงนี้เป็น แปด ตรงนี้เป็น แปด ตรงนี้เป็น <coughs> สอง สองแปดแปดสอง เลขตัวสุดท้ายบอกหมู่คือหมู่ สอง คาบดูจำนวนว่ามีกี่จำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่คาบสี่ครับ อย่างนี้นั่นเอง นะครับอย่าลืมนะครับตารางธาตุสำคัญมากเซฟไว้ในมือถือเลยเราจะได้ใช้กันตลอด แล้วก็เดี๋ยว Google Form ข้างล่างให้นักเรียนลองทำดูนะครับใครที่ทำแล้วไม่ถึงครึ่งขอให้ ทำด้วยนะทำให้เกิดทำซ้ำให้เกินครึ่งด้วยอ้อแล้วก็เดี๋ยวข้างล่างมันจะมีสองข้อที่ให้เธอเขียน การจัดเรียงอิเล็กตรอนคราวนี้การจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ยคือเวลาเธอเขียนอ่ะสองแปดอ่ะสองสองแปดสมมติตอบสองแปดห้าเงี้ยสองเว้นวรรคครั้งเดียวแปดเว้นวรรคครั้งเดียวห้านะครับ อย่าใส่เกินมานะ ถ้าสมมุติว่าเธอไปเขียนแบบว่าสองเว้นวรรคเว้นวรรคแปดเว้นวรรคห้ามันจะกลายเป็นผิด เพราะว่าโปรแกรมที่ครูเขียนไว้เว้นไว้แค่ช่องเดียวนะครับ โอเคนะครับถ้าใครสงสัยเรื่องนี้อย่างไร ให้ไลน์ลงมาให้ไลน์ลงมาในห้องม ห้า ได้เลยเดี๋ยวครูอ่านเองว่าได้ไม่ได้อย่างไร ครูจะได้แนะแนววิธีทางนะครับถ้าใครไม่เข้าใจสามารถติดต่อช่องทางนั้นได้เลย สำหรับวันนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ